โรงพยาบาลบางจาก นำส่งที่โรงพยาบาลบางจากกรุงเทพ 1124 กู้ภัยประเวศ 008 เป็น
โอ้ครับ นี่คือ
ประเวศ 008 กู้ภัยประเวศ 008 แจ้งเลิกว10ที่ปากซอยเฉลิมพระเกียรติร9ซอยที่ 9 ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยชายหนึ่งราย ดำเนินการนำส่งโรงพยาบาลสิรินธร ดำเนินการนำส่งที่โรงพยาบาลสิรินธรกรุงเทพ 124 กู้ภัยภาษี 012 จากกรุงเทพเป็น เหตุเกิดภายในชุมชนถูกต้อง จากกรุงเทพแจ้งจากว่าภาษี 012 013 ว10ใกล้เคียงสำนักงานเขตภาษีเจริญ ในซอยเพชรเกษม54รับแจ้งเหตุเกิดภายในชุมชนระหว่างว4เดินเท้า กรุงเทพ 4125
สวัสดีครับ มีหลายท่านถามมาว่า ถ้าเปลี่ยนเสาอากาศแล้วมันจะ ดีเหมือนของเดิมไหมนะครับโอ้ก็ยังชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับเสียงนุ่มนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น เสาอากาศเดิมนะครับตัวนี้ เสาอากาศเดิมนี่สุดยอดเลยนะครับเอาแรงทะลุทะลวงนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้โค้งงอได้นะครับนี่ครับโค้งงอได้นะครับ ถามว่าถ้าเปลี่ยนจากเสาเดิมมาเป็นเสาอากาศสั้นนะครับมันจะรับชัดไหมเนี่ยครับให้ฟังไปแล้วนะครับตัวนี้ขนาดในที่อับสัญญาณนะครับยังรับชัดเลยตัวนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับมีหลายท่านถามมานะครับว่าเนี่ยครับถ้าเปลี่ยนเสาอากาศแล้วมันจะ รับชัดไหมเนี่ยครับให้ฟังอีกทีครับเนี่ยครับ
อาสาสมัครกู้ภัย รถนอพยาบาลรถอาสาสมัครกู้ภัยว4ปากซอยตากสิน 19ว4ปากซอยตากสิน 19รับแจ้งมีว4 10ผู้บาดเจ็บเป็น
นี่ครับนะอันนี้ก็ลองทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่าเสียงก็ยังรับชัด เสียงนุ่มนะครับรับชัดแม้ในที่อับสัญญาณนะครับ นะครับตัวนี้นะครับรองรับ3ย่านความถี่นะครับย่านดำย่านแดงแล้วก็ย่าน400นะครับตัวนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องใหม่นะครับ รองรับ3ย่านความถี่ แรงๆเสียงดีแบตทนนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับตัวนี้แบต อยู่ได้10วันนะครับตัวนี้เหลือเฟือนะครับตัวนี้ท่านใดที่ ไม่ชอบชาร์จบ่อยๆนะครับแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ